สนับสนุนโดยซอสปรุงรสตราภูเขาทอง เพราะทุกจานมีเรื่องราว
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทองแซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะรับชมทันข่าว 14 นาฬิกากับดิฉันยุวธิดาภูคำนวณค่ะนายกรัฐมนตรีค่ะสั่งการให้ลดภาระผู้ปกครองในช่วงเปิดเทอมโดยธนาคารออมสินนะคะมีการออกมาตรการเงินกู้สูงสุด 10,000 บาทดอกเบี้ยเพียง 0.60% ผ่อนนาน 1 ปีค่ะ นายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าใกล้วันเปิดเทอมปีการศึกษา 2568 คือวันที่ 16 พฤษภาคมนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมีความเป็นห่วงผู้ปกครองที่ต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายก่อนวันเปิดเทอมจึงกำชับไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเร่งหามาตรการเพื่อเป็นการบรรเทาค่าใช้จ่ายในช่วงเวลาดังกล่าวล่าสุดกระทรวงการคลังสั่งการไปยังธนาคารออมสินให้เร่งดำเนินการมาตรการช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มผู้ปกครองที่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของบุตรหลานในช่วงเปิดภาคเรียนใหม่ผ่านมาตรการสินเชื่อธนาคารประชาชนต้อนรับเปิดเทอมเพื่อให้ผู้ปกครองสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนในระบบเพื่อเสริมสภาพคล่องลดการพึ่งพาหนี้นอกระบบได้และเป็นการส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนไทยเข้าถึงการศึกษาอย่างต่อเนื่องโดยธนาคารออมสินให้วงเงินกู้ตามความจำเป็นสูงสุดไม่เกิน 10,000 บาทต่อรายอัตราดอกเบี้ยต่ำคงที่ 0.60% ต่อเดือนผ่อนชำระไม่เกิน 1 ปีหรือ 12 งวดชำระงวดละ 894 บาทต่อเดือนรวมเงินต้นและดอกเบี้ยแล้วทั้งนี้ผู้มีอาชีพรายได้และที่อยู่แน่นอนสามารถยื่นขอสินเชื่อโดยไม่ต้องมีหลักประกันผ่านแอปพลิเคชัน MyMo หรือติดต่อธนาคารออมสินเพื่อขอคำแนะนำในการสมัครสินเชื่อได้ตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคมถึง 31 กรกฎาคมนี้ พลอากาศโทวิษณุเนียนคำเจ้ากรมกำลังพลทหารอากาศเป็นประธานบรรยายสร้างความเข้าใจเรื่องการบริหารจัดการข้าราชการพลเรือนกลาโหมกองทัพอากาศโดยพลอากาศตรีวิโรจน์พญาน้อยรองเจ้ากรมกำลังพลทหารอากาศชี้แจงวัตถุประสงค์การบรรจุข้าราชการพลเรือนกลาโหมเพื่อลดจำนวนข้าราชการทหารในระยะยาวโดยจะเริ่มบรรจุในหน่วยนำร่องปีงบประมาณ 2568 เน้นตำแหน่งที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญพิเศษเช่นการแพทย์งบประมาณและครูอาจารย์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพกองทัพโดยไม่กระทบงบประมาณและกำลังพลปัจจุบัน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
พบกับทันข่าวครั้งต่อไป 15 นาฬิกาช่วงนี้สวัสดีค่ะ